สวัสดีครับผมเก่งขายอสังหาริมทรัพย์รับขายปั๊บวันนี้จะพาท่านมาชมบ้านนอกโครงการนะครับในซอย 29 เทศบาลสันทรายนะครับบ้านหลังนี้มีเนื้อที่ถึง 99 ตารางวานะครับกว้างขวางนะครับบริเวณบ้านก็จะปูกระเบื้องรอบเลยนะครับไม่มีหญ้าขึ้นแม้แต่เส้นเดียวนะครับทีนี้เรามาดูในบ้านกันนะครับเมื่อท่านเข้าไปท่านก็จะเจอบริเวณห้องโถงนะครับบ้านหลังนี้มีห้องนอนถึง3ห้องนอนนะครับนี่เป็นห้องนอนที่1นะครับแล้วก็ถัดไปเนี่ยห้องนี้มีห้องน้ำในตัวนะครับห้องถัดไปก็จะเป็นห้องน้ำที่สามารถใช้ได้กับห้องนอนแล้วก็ใช้เป็นส่วนรวมได้นะครับถัดไปก็เป็นห้องนอนห้องที่3นะครับท่านเรามาดูซิว่ามีอะไรบ้างในห้องนอนอุ้ยกว้างเหมือนกันนะครับมีห้องน้ำในตัวเช่นกันนะครับผมสะดวกสบายมากเลยทุกอย่างยังดูใหม่อยู่เลยนะครับมีตู้เสื้อผ้ากระจกอย่างดีนะครับเดิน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 ไปครับผ่านห้องโถงไปมันก็จะเป็นห้องครัวนะครับลองดูเคาน์เตอร์ครัวท่านดูเคาน์เตอร์ครัวนะครับสวยใหม่ดูแข็งแรงทนทานนะครับอุปกรณ์ยังไม่เคยใช้เลยนะครับด้านถัดไปก็จะเป็นทำเป็นห้องนอนนะครับหรือท่านจะประยุกต์เป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้นะครับห้องนี้ก็มีห้องน้ำในตัวเช่นกันนะครับ ลองไปดูบริเวณนอกบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามีอะไรอยู่หน้าบ้านนะครับบริเวณหน้าบ้านนั้นเนี่ยก็จะมีห้องอเนกประสงค์อีกหนึ่งห้องนะครับในนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวเช่นกันนะครับสนใจนัดชมบ้านติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ